แต่สมัยที่ญี่ปุ่นยึดครองไต้หวันอยู่ในขณะนั้นนะครับ
นักกิจกรรมชาวไต้หวันมา ทำกิจกรรมกันตรงนี้นะครับ ก่อนนี้ยังไม่มีไฟแสงสีนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ ผม ว่าจะมาดูทางรถไฟสายเก่า ของไต้หวันนะครับนี่ ทางรถไฟสายเก่าสายนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ญี่ปุ่นยึดครองไต้หวันอยู่ในขณะนั้นนะครับ ทางเข้าข้างในนี้ร่มรื่นมากครับโอ้โหเย็นเลยฮะ ยิ่งเย็นกว่าที่อยู่ข้างป่าไม้ธรรมชาติอีกเลยนะครับ โอ้โห เย็นนะครับร่มรื่นนะ ผมว่าถ้าเป็นหน้าหนาวไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย ข้างบนมีรอยชื้นด้วยนะครับคิดว่าหน้าฝนน่าจะมีน้ำซึมมาครับเพราะว่าข้างบน อิฐมอนข้างบนเป็นพื้นดินเลยนะพื้นดินจากภูเขาเลยนะ ว้าว เงียบเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับปกติวันที่จะมีคนเข้ามาเดินเที่ยว หรือว่าเข้ามาแต่เช้ากันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ บ่ายโมงกว่าแล้วคนก็อาจจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ข้างหน้านี่มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะ เป็นกลุ่มก้อนมากันเลยนะ ผมจะไม่พยายามถ่ายหน้าเขานะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะ พอเข้าใกล้ๆนี้ผมก็จะหลบนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ด้านข้างนี่มีที่ให้นั่งด้วยครับเนี่ย คือจะหาเอาอะไรมากินก็ได้เลยนะ ร่มรื่นนะฮะ เหมาะสำหรับการมาฆ่าเวลาในวันหยุดนะครับเนี่ย จะได้มาสัมผัสกับธรรมชาติบ้าง หลังจากที่ทำงานอยู่ในโรงงาน มีแต่เครื่องจักร มีแต่ เสียงดังครับมีแต่น้ำมัน มีแต่อะไรเยอะแยะบางทีมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็แสดงอะไรไม่รู้นะตรงนี้
ครับมาถึงตรงนี้ก็เป็นช่วงหน้าปากอุโมงค์ที่2ของ สถานที่แห่งนี้นะครับ ปากอุโมงค์ทั้งหมดตรงนี้มีอยู่3อุโมงค์ด้วยกันนะครับ อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่2ครับก็มี นักกิจกรรมชาวไต้หวันมา ทำกิจกรรมกันตรงนี้นะครับ ที่จะเห็นเป็นตรงนี้คือเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยหรือซากฟอสซิลนะครับ ที่อยู่ในรูปสติกเกอร์ตรงป้ายตรงนั้นอ่ะเพราะว่าด้านข้างด้านบนนี้จะมีซากฟอสซิลติดอยู่กับ ผนังภูเขานะครับ อยู่ในพื้นดินหรือฝังอยู่ในเม็ดทรายนะครับ เข้ามาข้างในนี้ก็จะมีระเบียงนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีไฟแสงสี สวยงามด้วยครับ ด้านข้างนี้ทำเป็น ร่องน้ำนะครับ เป็นร่องน้ำเพราะว่ามันจะมีน้ำซึมออกมาตลอดเวลานะครับ นี่ครับ ร่องน้ำก็จะมีหอยด้วยนะครับ หอย เล็กๆนี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะครับ หอยตรงนี้ น้ำจะซึมตลอดนะครับ ช่วงนี้ขนาดฝนไม่ตกนะครับ เป็นหน้าแล้งนะ น้ำก็ยังซึมมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงหลังมานี่เขาเพิ่งมาติดไฟแสงสีนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีไฟแสงสีนะครับ
ผมไม่รู้ว่าถ้ำนี้ยาวกี่เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลอีกทีอยู่ที่ป้ายตรงนั้นนะครับ เท่าที่ผมดูก็ถ้ำแรกนี้จะ ยาว 42 เมตรนะครับถ้ำนี้ที่เดินอยู่นี่น่าจะเป็น 160 นะครับ แล้วก็ถ้ำสุดท้าย ฝั่งนู้นเลยน่าจะเป็น 270 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลอีกทีนะ โอ้ออกมาแล้ว นี่ไงครับ ผมเมื่อกี้ข้อมูลเมื่อกี้นี่พลาดนะครับ ดูนะครับเนี่ย นี่ครับ ถ้ำที่ ผ่านมาเมื่อกี้นี้56 เมตรนะครับถ้ำที่2ก็161นะถ้ำเมื่อกี้ผ่านมายังมีอีกถ้ำหนึ่งครับนี่ถ้ำที่295 เมตรยังไม่ผ่านไปนะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นบ้านนะครับ ส่วนมาก นักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นจะไม่ค่อยรู้จักกันนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างถิ่นจะไม่ค่อยรู้นะครับแถวนี้ โอ้โห ตรงนี้มีร้านขายของเลย เดี๋ยวผมจะไปดูว่าขายอะไร น่าจะเป็นขายน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไปซื้อน้ำกิน เริ่มหิวแล้ว หา这个是什么？什么饮料？
那个茶，仙草茶，无糖跟微糖，
无糖
无糖的，
无糖啊哈
无糖的，好喝的，真的。
啊，多少钱？
三叔，
30而已啊。
哎，国语讲得很好，你是台湾的吗？
泰国，<laughs> 不会
对啊，哎，国语讲很好呢，
不会啦，我常常讲个在这一瓶
真的啦。你在台在一平哦，你在台湾多久了？
啊，差不多十几年了。
我靠，哎，有没有拿到身份证的吗？
没有，我是一样外劳啊，
哦，外劳啊，
外劳就有这呢。
找个台湾的女孩，对不对？
不要，
这样就有了。
<laughs> 哎呀，我想回家了，我
你想回家了哦，
哎，
赚饱饱。
这了。
<laughs> 现在变成都没有那个了。
<laughs>
你看那台多少钱？
这个
3万，
3万几，没有4万啊，3万多而已啊。
3 万多不到4万。
我好几年了呢，
你从哪里骑来的？你从
我重新组啊，
新竹啊？
嗯，
哦，那你在新竹做20几年了。
对对，我都是在新竹。
嗯，哎，没有。
ครับตอนนี้ก็ออกมาทั้ง3ถ้ำแล้วนะครับนี่ คือมีทั้งหมดอยู่3ถ้ำนะตอนนี้ก็ออกมา ครบทุกถ้ำแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มา นั่งพัก เย็นๆก่อน สวยงามครับ แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ ไม่มีรถสาธารณะผ่านนะครับต้องมารถส่วนตัวนะครับ ส่วนผมก็ มีรถส่วนตัวคันนี้ครับมา นี่ครับ ไปได้ทุกที่ครับ แต่อย่าใกล้มากครับกลับไม่ทัน ข้างบนตรงนั้นมันมีสะพานขึ้นไปนะเป็นสะพานอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ที่ที่ผมจะขึ้นไปดูตรงนี้นะครับ มันเป็นที่ที่เขาทำไว้ให้เพื่อที่จะขึ้นไปดูซากฟอสซิลนะครับ หรือเปลือกหอยดีๆนี่เองนะครับ
นะครับตรงเนี้ยมันเป็น สะพานขึ้นไปไหนครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะครับ โอ้โห สูงนะครับ เป็นไม้นะครับตรงเนี้ย เป็นไม้จริงๆด้วย ไม่ใช่ปูนครับปูนนี่จะเป็นเสาหลักจะเป็นปูนตรงนี้
มหัศจรรย์ตรงที่ว่ามันขึ้นไปฝังอยู่ในเม็ดดิน หรือพื้นดินบนเขาสูงๆแบบนี้ได้อย่างไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ติดตามให้เยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ